ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อิกลูสวนผึ้งนะคะ นี่อันนี้บรรยากาศนะตอนนี้เลยนะ วันนี้ก็คือมาฝนตกนะคะ อันนี้ก็คือให้ดูบรรยากาศด้านนอกนะทุกคน ถ้าใครจะมาเที่ยวมาได้นะ นี่ทุกคนดูแบบหมอกเยอะมากตอนนี้ฝนตก อันนี้ก็จะเป็น ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม นะคะ ไอ สี่ ไอ ห้า แล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า เนาะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู นี่ คือแบบโคตรสวย นี่คือบรรยากาศข้างนอกนะ แล้วเขาจะมีที่จอดรถนะคะ แล้วก็มีคาเฟ่เนาะ มีร้านอาหารด้วยนะคะ ข้างบนเนาะ นี่เราก็มาที่พักนี่ ทุกคนคือแบบสวยอะ สวยมากๆ นี่ข้างหน้าก็จะมีต้นไม้แต่งแบบนี้นะ นี่ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูห้องพักเนาะ อันนี้ให้ดูวิวบรรยากาศข้างนอกก่อนนะคะ นี่ก็จะมาสุดแล้วเนาะ ถ้าเป็น ไอ ห้าหกเจ็ด นะคะ มันก็จะลงเนินมาหน่อยนะทุกคน นี่ ถ้าเป็น อ่า สาม สี่ แล้วก็แปด นี่ อันนี้แปด เก้า ก็จะอยู่ เอ่อ ข้างบนเนินหน่อย แล้วก็ ไอ หนึ่ง สอง ก็จะบนเนินไปอีกทีนึงนะ ถ้าใครมา ไอ แปด นะทุกคนแล้วว่าวิวน่าจะสวยมาก เพราะว่าตรงนี้เห็นปะ ด้านข้างอ่ะ มันจะดูวิวเห็นวิวตรงนี้เลยนะ นี่ สวยมาก นะคะ เดี๋ยวไปดูในห้องพักกันนะทุกคน อันนี้ ไอ หนึ่ง ไอ สอง นะคะ ก็จะเป็นขึ้นเนินมาแบบนี้เนาะนี่ นี่ ไอ แปดเก้า นะคะ แล้วก็ ห้าหกเจ็ด ก็จะข้างล่างแบบนี้นะทุกคน ป่ะ เราขึ้นไปข้างบนกันนะ ตอนนี้ฝนตก ที่นี่ก็จะมี <laughs> บริการติดตาม
พนักงานต้อนรับ
พนักงานต้อนรับ ต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็จะมีตัวสีดำอีกตัวหนึ่งนะ เขาก็จะเดินตามเราไปเลยทุกคน
ก็นี่มันสวยเพราะฝนตก
ตอนนี้หมอก หมอกสวย อู้ดูตรงนู้นดีไม่เห็นภูเขาแล้วอะ อากาศดีมาก ใครมาแนะนำเลย จะมีอาหารเช้าฟรีสองท่านเนาะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะทุกคน นี่กว้างมาก
ถ้าร้านอาหารจะเป็นด้านในนี้ค่ะ ส่วนหน้าร้านจะเป็นกาแฟค่ะ กาแฟแล้วก็มีพวกขนม
อ๋อด้านหน้าเป็นกาแฟ ตรงนี้เป็นร้านอาหาร
ใช่ค่ะร้านอาหารค่ะ
อ้าย โทษนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อน อย่างไหน บรรยากาศตอนเช้าทุกคนคือแบบ วิวสวยมาก ตอนนี้คือเจ็ดโมงเช้านะคะ ก็จะเป็นห้องพัก อะไรต่างๆเนาะ ใครมาช่วงฝนตกก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะ เฮ้ย มีตัวอะไรก็ไม่รู้ เสียดายเราอยากมานั่งสนามมากเลย ดูหมอกสิ เฮ้ย ก็จะสวย อ่ะ เอาไปกันต่อ